หลังทำเลสิกแผลจะโดนน้ำได้ตอนไหน อันนี้เน้นว่า จะเตรียมไปเล่นสงกรานต์โดยทั่วไปเราจะให้น้ำเข้าตาได้ ถ้าเป็นแผลใหญ่คือหลัง 7 วัน แต่ถ้าเป็นแผลเล็กหรือ ReLEx SMILE เราให้โดนน้ำได้หลัง 5 วัน หมออยากจะบอกว่าเล่นสงกรานต์น่ะเราจะต้องเน้นความโหดของน้ำด้วย เพราะบางทีมันมีทั้งน้ำแป้ง บางทีมันน้ำคลอง น้ำสกปรก หมออยากให้ไปเล่นนะ แต่เอาอย่างนี้ดีไหม ถ้าหลังเลสิกจริงๆอ่ะเราใส่แว่นเหมือนแว่นว่ายน้ำไว้ กันอะไรที่มันเป็น foreign body หรือสิ่งแปลกปลอมที่สกปรกจัดๆเข้าตากันดีกว่า เราจะได้ไม่เสี่ยงเรื่องของติดเชื้อ เราสนุกกับการเล่นสงกรานต์ได้ น้ำอาจจะฉีดแรง แต่เราควบคุมสิ่งที่อยู่ในน้ำไม่ได้ บางทีอาจจะมีแป้ง อาจจะมีสิ่งสกปรกจากน้ำคลอง เพราะฉะนั้นทางที่ดีอ่ะไม่ว่าจะทำเลสิกหรือไม่ทำเลสิก เราใช้แว่นที่ป้องกันไว้กันสิ่งแปลกปลอมเข้าตาสักนิด ถนอมตาของคุณให้ดีเล่นสงกรานต์ให้สนุกนะคะ